คันนี้เป็น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ อิเซกิ คันนี้ช่างกำลังเช็คลูกหมากหน้าเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆเลยนะครับ คันนี้ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนำเข้าเช็คให้นะครับ ลูกค้าจองมานะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนปั๊ม power ให้ใหม่เบิกศูนย์เลยนะครับ สภาพสวยเครื่องไม่เคยแกะนะครับ สภาพเดิมเช็คของเหลวต่างๆ ให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายมันเครื่องน้ำมันไฮนะครับ เช็คระบบไฟต่างๆ ให้พร้อมเลยไฟหน้าไฟหลังนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีเล่มชนโอนครบเลยราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอิเซกิ สี่สิบ แรงนะครับ สภาพให้สวย เช็คสีให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเดิมๆเป็นตัวเทอร์โบด้วยนะครับ อ่านะครับใครที่สนใจรถไถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับร้านของเราอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เช็คระบบให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้ก็เช็คในเรื่องของด้านหน้าแล้วก็หางหลังให้เลยนะครับ power เบาๆแน่นอนนะครับคันนี้ทำงานมาเพียง สองพันหกร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ใครที่สนใจรถที่สวย เข้ามาสอบถาม โทรสอบถามกับเฮียได้เลยนะครับ